สวัสดีเพื่อนๆ
เฮ้ย สวัสดี
คอลวิดีโอมาเร็วเชียว มีเรื่องอะไรเหรอ
ก็เมื่อวานเรียนออนไลน์ไม่ใช่เหรอ ว่าจะมาถามเรื่องงานที่อาจารย์สั่งไง ที่ให้เขียนใส่กระดาษแล้วถ่ายรูปส่งน่ะ
เออ จริงด้วย แป๊บนะ หาไม่เจอเลยอะ
ก็ไม่แปลกอ่ะ ดูห้องเธอสิ ของรกขนาดนั้นจะหาเจอได้ยังไง
นี่ไม่ต้องไปว่าเขาเลย ห้องแกก็รกไม่แพ้กัน แถมห้องมืดขนาดนั้นไม่เสียสายตารึไงเวลาเรียนออนไลน์น่ะ
ไม่เห็นจะต้องบ่นเป็นป้าขนาดนั้นเลย ก็คนมันขี้เกียจอ่ะ
ต้องจัดห้องแบบไหนล่ะ ถึงจะเหมาะกับการเรียนออนไลน์อะ
1. พื้นที่สำหรับผ่อนคลายความตึงเครียด ในการนั่งเรียนออนไลน์นานๆ หรือการสอนออนไลน์ รวมไปถึงการประชุมต่างๆผ่านออนไลน์นั้น สร้างความเหนื่อยล้าและความตึงเครียดให้กับเรามากๆ เราควรจัดโซนเล็กๆเป็นโซนผ่อนคลายระหว่างพักเบรก อาจไม่ต้องเป็นโซนอื่นแต่อาจจัดโต๊ะทำงานหรือโต๊ะที่ใช้ระหว่างการเรียนของเราเป็นโซนพักเบรกเพื่อลดความตึงเครียดได้
2. อากาศถ่ายเท ห้องที่เราใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์หรือแม้กระทั่งทำกิจกรรมต่างๆ ที่มีอากาศถ่ายเท ย่อมทำให้เราผ่อนคลายมากกว่าในที่อากาศทึบ
3
สิ่งที่สำคัญที่สุดของสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์คือห้องที่ใช้และโต๊ะที่ใช้ เพราะเราจำเป็นจะต้องคลุกอยู่กับที่ตรงนั้นเป็นเวลานาน จึงควรจัดให้มีความสะดวกสบายเก็บอุปกรณ์เครื่องเขียนเครื่องมือเครื่องใช้ ให้ง่ายต่อการหยิบและนำมาใช้
4. แสงสว่างที่เพียงพอ ในการเรียนการสอนที่ต้องใช้เวลาจดจ่ออยู่กับหน้าจอคอม แท็บเล็ต หรือมือถือนานๆ อาจทำให้เสียสายตาได้หากแสงไม่เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นแสงจากหลอดไฟหรือแสงจากภายนอก จากธรรมชาติ การจดจ่ออยู่กับหน้าจอและต้องทำงานหรือเรียนหนังสือนานๆ ในที่ที่มีแสงสว่างที่พอเหมาะนั้น ช่วยให้เราสามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้น และมีความตื่นตัวอยู่เสมอ
5. การเตรียมพร้อมของอุปกรณ์ นอกจากระบบอินเทอร์เน็ตที่เร็ว และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก โทรศัพท์ หรือแท็บเล็ตจะพร้อมแล้ว การเตรียมอุปกรณ์อื่นๆ เช่น เครื่องเขียน กระดาษโน้ต หรือสมุดก็สำคัญ เพราะไม่แน่ในการเรียนการสอนจะต้องมีการจดโน้ตระหว่างอาจารย์สอน หรือสั่งงานต่างๆ จะได้สะดวกมากขึ้น
6
เรื่องนี้หลายคนอาจจะมองข้าม เราจะทนนั่งทำการเรียนการสอนออนไลน์ได้สักเท่าไหร่ ถ้าเราต้องนั่งทำงานบนเก้าอี้หรือพื้นที่แข็งกระด้าง วิธีแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดคือการเตรียมเบาะรองนั่งมา เพื่อให้เรารู้สึกสบายตัวมากขึ้น
7 สิ่งของที่ดูเหมือนจะไร้สาระแต่ไม่ได้ไร้ประโยชน์บนโต๊ะทำงาน อาจจะมีไว้ประดับตกแต่งต่างๆ แล้วแต่ความชอบ สิ่งของน่ารักๆเหล่านี้บนโต๊ะที่ใช้ในการทำงาน อาจจะช่วยในการผ่อนคลายได้ไม่มากก็น้อย